ก็สวัสดีครับเพื่อนคนคลิปนี้นะผมก็จะมาอัปเดตตัวเหรียญเหรียญหนึ่งนะครับ ก็คือเหรียญ BNB Coin นะครับ เพราะว่ามันมีสัญญาณ cross เส้น trend line ขึ้นมานะครับ จะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย เอาเป็นว่านะครับก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่า BNB คืออะไรนะครับ BNB Coin นะผมขอเอาข้อมูลจาก Bitkub Academy มานะครับ ซึ่งผมไปอ่านมาหลายที่นะครับ ข้อมูลมันตรงกันนะครับ ก็เรียกว่าตัวนี้อ่านง่ายนะครับ เพื่อนๆลองไปศึกษากันใน Bitkub Academy กันได้นะครับ BNB Coin นะครับก็คือเหรียญคริปโตที่มันคล้ายๆ Cub Coin นั่นแหละนะครับ Cub Coin เนี่ยมันเป็นตัวแทนของตัว Bitkub เนาะ BNB Coin ก็เป็นตัวแทนของตัว Binance นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะพัฒนาเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็น ERC 20 นะครับ วิ่งอยู่บน Ethereum Chain นะครับ ตอนหลังมาเขาก็พัฒนา chain ของเขานะเป็น BEP 2 นะครับ หรือว่า Binance Smart Chain นั่นเองนะครับ ซึ่งตัว Exchange Binance เองนะครับ ก็เป็น Exchange ที่เป็นระดับโลกนะ เรียกว่าตอนนี้น่าจะเป็น number one ทำให้ตัวเหรียญ BNB เนี่ยก็ได้รับความเรียกว่าความบูมแล้วกันเนาะมีความบูมมากในช่วง bull run ในรอบที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าคนที่ทำการเทรดเนี่ยก็ไปซื้อ BNB มาเพื่อลดค่าธรรมเนียมประมาณนี้เนาะทำให้การถือครอง BNB เนี่ยก็คือเหมือนมีมูลค่ามากขึ้น แล้วก็เขาก็มีการเผาเหรียญนะครับเพื่อลดเหรียญในระบบนิเวศนะครับทำให้ตัว จำนวนเหรียญเรียกว่าราคาต่อจำนวนเหรียญเนี่ยมันก็เพิ่มมูลค่ามากยิ่งขึ้นประมาณนี้นะครับ ทีนี้ตัวเหรียญตัวนี้เนี่ยจุดเด่นของมันนะครับก็คือลดค่าธรรมเนียมในการซื้อขายนะครับ มีประโยชน์ที่หลากหลายอื่นๆนะครับ เนื่องจากตัวแพลตฟอร์มของ Binance เนี่ยมีบริการต่างๆ มากมายนะครับ ก็สามารถเอาไปใช้ในการระดมทุนแบบ IEO หรือร่วมโหวตเลือกเหรียญใหม่เข้ากระดานได้ประมาณนี้นะครับ โอเค ผมก็จะไม่ได้พูดอะไรเยอะนะครับ เพราะว่าตัว BNB เนี่ยถ้าเกิดใครเทรดอยู่ประมาณหนึ่งอยู่แล้วเนี่ยก็ตัวนี้นะสามารถโอนธุรกรรมผ่าน Exchange อะไรต่างๆเนี่ยด้วยค่าธรรมเนียมค่อนข้างถูกนะครับเมื่อเทียบกับพวก ERC 20 หรือ Ethereum Chain นะเพราะว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก 1 ดอลหรืออะไรประมาณนี้แหละนะค่อนข้างน้อยนะครับ โอเค ทีนี้นะครับก็เดี๋ยวมาดู ข้อเรียกว่าข้อกังวลใจนะมันก็จะมีคดีฟ้องร้องระหว่าง Binance กับตัว SEC นะครับก็หรือว่ากลตสหรัฐนะครับเขาบอกว่า SEC เนี่ยตั้งข้อกล่าวหากับ Binance.us BAM Trading Service รวมถึงผู้ก่อตั้งนะครับ หรือว่า CZ นะครับ CZ ของเราเนี่ยก็ในข้อหาที่บอกว่าผิดกฎหมายหลักทรัพย์สหรัฐจำนวน 13 ข้อหา ซึ่งหลักๆเนาะก็เป็นเรื่องของการไม่จดทะเบียน Exchange นะครับ ในสหรัฐเนาะไม่ขอให้มันถูกต้องอะไรประมาณนี้แหละเนาะแล้วก็ไม่จดทะเบียนหลักทรัพย์ในการขายสินทรัพย์คริปโตพวก BNB BUSD อะไรพวกนี้แหละนะครับไม่ปิดการเข้าถึง Binance.com ของนักลงทุนจากสหรัฐอันนี้ก็เป็นเรื่องของ เรียกว่ายังไงเดียวเป็นเรื่องของ centralized ของตัวสหรัฐเขานะเขาอยากควบคุม แล้วก็น่าจะเป็นเกี่ยวเรื่องของการเรียกเก็บภาษีอะไรประมาณนี้แหละนะครับอ่ะทีนี้ก็โดนฟ้องไปนะครับทำให้แบบว่า เออราคาเหรียญนะมันค่อนข้างโดนกดนะครับ คนก็น่าจะแห่เทกันทิ้งเยอะนะครับ คนที่อยู่ในสหรัฐนะ ผมมองว่างั้นนะครับ ก็ CZ ก็ออกมาตอบโต้นะ ในบทความนี้เขาบอกว่าออกมาตอบโต้ว่าข้อกล่าวหาเนี่ยไม่เป็นความจริง SEC ไม่มีอำนาจในการกำกับดูแล Binance.com อันนี้คือ Binance ใหญ่เนาะ Binance เหมือน Binance Global นะทั่วโลกนะครับ ที่ให้บริการนอกสหรัฐ บริษัทพร้อมสู้คดีในชั้นศาลและบอกว่าทิศทางของ SEC จะทำลายโอกาสของสหรัฐ ในการเป็นศูนย์กลางของฟินเทคของโลกไปด้วย ทีนี้ไอ้เรื่องพวกนี้เนาะมันอยู่ในช่วงประมาณเนี่ยมิถุนาเนาะเดี๋ยวเรามาดูภาพกราฟกันแล้วกันนะครับ กราฟ BNB อันนี้ผมเปิดเป็น perpetual นะครับ ราคามันอาจจะสวิงแบบ บิด bleed นิดนึงนะ มันจะมีspike ค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่ามันเป็นตัว future นะครับ ทีนี้นะครับเพื่อนๆก็ ในช่วง ที่มันกำลังสร้างฐานใหม่ขึ้นมาเนาะก็ช่วงมิถุนาเนี่ย โซนนี้แล้วกันเนาะใช่ไหมใช่แหละเนี่ย มิถุนาเนี่ยวันที่ 4 5 6 มิถุนาโซนนี้นะครับ ก็เรียกว่าโซนฐานล่างอันใหม่ ที่เราคิดว่าตรงเนี้ยมันยก high ยก low ขึ้นไปเนาะตอนนั้นเนี่ยผมก็จินตนาการว่ามันจะขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ปรากฏว่าพอเอาเข้าจริงๆเนี่ยตรงนี้นะครับ กลายเป็นว่ามันรูดลงนะก็เป็นปัญหามาจากตัวที่เขาฟ้องร้องกันนะคนในอเมริกาอย่างที่ผมว่าไปเนาะก็อาจจะเทตรงนี้ทิ้งนะครับ ทีนี้พอเป็นทรงกราฟประมาณนี้เนาะก็เราก็มาดูเป็นรูปแบบ pattern ในภาพใหญ่นะ ผมว่าตัวนี้เนี่ยมันพักฐานมายาวนานมากแล้ว ผมว่านะมันมาสร้างฐานใหม่อยู่ในโซนประมาณ 200 ดอลนะครับ ก็คือฐานนี้ค่อนข้างแน่นนะครับ มี low อยู่ตรงนี้นะ ที่ประมาณราคาน่าจะ 190 ดอลถือว่าเป็นจุดที่ RSI ใน Time Frame Week นะ มีความจิ้มจิ้มลงไปในโซน Oversold นะครับ แล้วก็หักคืนกลับมาเนี่ยมีสัญญาณ buy ตรงนี้ใน Time Frame Week นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยราคาก็อยู่ในโซนใกล้ๆกับราคาที่ RSI ใน Time Frame Week เนี่ยมันลงมาจิ้มต่ำนะครับ ทีนี้ผมจะเอาเรื่องของ Elliott Wave มาลองประกอบกันดูนะตัว A B C ผมยังสับสนอยู่นะ ว่าตรงเนี้ย A B C มันจบแล้วนะ แล้วตรงเนี้ยอาจจะเริ่มเป็นคลื่นใหม่ หรือจะเป็นคลื่น X ใหญ่ ๆ นะครับ แล้วก็จะเป็น A B C อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าตรงในโซนตรงเนี้ยมันมีความ bullish ขึ้นนะถ้าเกิดเป็นทรงนั้นจริงๆ A B C X A B C เนี่ยก็อาจจะมองว่ามันจะลงต่อได้นะครับอาจจะมาสิ้นสุดแถวๆประมาณสัก100 ดอลแต่ว่าในโซนนี้นะก็ ผมยังจินตนาการอีกรูปแบบหนึ่งขึ้นมานะครับ ก็คือตรงนี้เนี่ยขึ้นไปเป็น A นะครับ แล้ว sideway ตรงนี้นะครับเป็น B นะครับ ขึ้นไป A ขึ้นนี้นะครับ แล้วก็ sideway A B C ตรงนี้นะครับ เป็นคลื่น B มันจะมีคลื่น C ตรงนี้ขึ้นมาอีกขาหรือเปล่านะครับ เพื่อให้ complete คลื่น B ใหญ่ตรงนี้นะ อันนี้เป็น question ที่ผมคิดว่าก่อนที่มันจะลง C อีกขาหนึ่ง อันนี้น่าสนใจนะครับว่าเออมันจะเป็นรูปแบบ pattern นี้ไหมนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ผมเองนะครับ ก็พยายาม หาเหตุผลนะต่างๆนะมาอธิบายนะก็คิดว่านะถ้ามันจะขึ้นจริงๆนะครับมันก็อาจจะต้อง confirm ด้วยการ วิ่งขึ้นมานะครับแล้วก็ทำลายตัวยอดตรงนี้ทิ้งนะครับแถว350ทีเนี้ย pattern ที่ผมคิดไว้นะครับมันน่าจะเป็นรูปแบบคล้ายๆประมาณอย่างนี้นะครับขึ้นไปนะครับแล้วก็ขึ้นไปได้เท่าไหร่นะครับก็ผมคิดว่าโดยทั่วไปนะครับมันจะต้องวิ่งไปถึง retracement ประมาณสัก 0.618 ก็คือประมาณ500 ดอลนะครับอยู่ใกล้ๆแถวๆโซนนี้นะครับอันนี้เป็นแบบวิเคราะห์แบบกาวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะค่อยเลือกทางอีกทีว่าเนี่ยมันจะลงมาขึ้นต่อ หรือ มันจะลงมาเลยอันนี้นะครับอันนี้ก็เป็น อันที่ผมคิดไว้นะประมาณหนึ่งนะว่าเนี่ยรูปแบบการเคลื่อนที่ของราคาที่ผมจินตนาการไว้เป็นประมาณนี้นะครับประกอบกับตัวนี้นะ Sto ใน time frame week เนี่ยมันใกล้จะเข้าไปในโซน overbought แล้วนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เรียกว่ามียก high ยก low ขึ้นมา1จังหวะนะครับก็น่าสนใจนะว่ารูปแบบราคาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนที่ผมว่าหรือเปล่านะครับทีนี้ในตอนนี้เราทำไงได้บ้างนะครับก็ผมมองว่านะครับถ้าเกิดว่าราคามันจะขึ้นไปอย่างรูปแบบที่ว่าจริงๆเนี่ยควรต้องมีการ break trend line Trend line ใหญ่จริงๆหรือ alert ที่ว่านี้มันเป็น break trend line นี้นะ มันใกล้เคียงแล้วนะครับก็ รอดูกันต่อไปนะว่า trend line ตัวนี้ถ้าเกิดมันเบรกขึ้นมาได้เนี่ย pattern ที่เราจินตนาการไว้เนี่ยมีโอกาสเป็นจริงได้นะครับเนี่ยขึ้นไปอย่างนี้นะครับเป็นรูปภูเขาลูกใหม่นะครับเพราะว่า cycle ต่างๆเนี่ยมันก็เรียกว่าลงมาต่ำแล้วทีนี้ก็มโนแบบกาวนะครับว่าถ้าเกิดว่าจุดตรงนี้เนี่ยมันเป็นจุดสิ้นสุดที่เป็น low แล้วจริงๆนะครับแล้วก็มันตัวนี้มันเคลื่อนที่เป็นแบบ A B C ไม่ทำ low ใหม่เรียบร้อยนะครับก็ มุมมองว่ามันจะขึ้นไปแบบสูงสุดๆ bullish มากๆเนี่ยได้ขนาดไหนเนี่ยผมก็ตีแบบ คร่าวๆประมาณนี้เนาะ มีสิทธิ์นะครับที่มันจะวิ่งถ้าเกิดว่ามันกินดีหมีมานะครับก็ไปที่ 1,964 นะครับ ก็ประมาณ 2,000 ดอลราคาตรงนี้วิ่งไปถึง 61.8 แรกนะครับเป้าแรกนะ1เด้งนะครับอยู่ที่ประมาณ500 ดอลเนี่ยอันนี้ก็คือไปเด้งหนึ่งแล้วนะครับก็ ถ้าเกิดว่ากาวมากนะวิ่งไปประมาณ 2,000 ดอลอันนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นรอบ bull run แบบ รอบใหญ่เนาะอันนี้ไม่มีใครรู้นะครับว่า มันอะไรยังไงแต่ในปัจจุบันตอนนี้กำลังไต่เส้น trend line ที่ผมมองว่าเป็นเส้น trend line ใหญ่ในระดับ time frame week หรือ month เลยทีเดียวนะครับซึ่งถ้าเกิดมองอย่างเงี้ยก็พอเป็นไปได้นะครับถ้าเรา ย่อภาพกราฟลงมาเป็นรูปแบบของ time frame week เนี่ย RSI time frame week จิ้มแล้วมี อาการแบบ ย่อลงมานะครับ ย่อลงมาที่ฐาน A B แล้วก็อาจจะวิ่ง C ใหญ่นะครับ หรือเป็น 1 2 วิ่งขึ้น 3 อย่างนี้นะครับ มีสิทธิ์เป็นไปได้นะครับเอาเป็นว่าเพื่อนๆลองไปทำการบ้านกันดูต่อแล้วกันนะครับสำหรับตัว BNB โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้แล้วนะครับ ยังไงก็ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำการลงทุนนะครับ ก็เป็นการเอาตัวเหรียญนะมานำเสนอกันแล้วกันนะครับ เพราะว่าภาพกราฟเนี่ยผมมองว่าเฮ้ยมันกำลังดูดีนะครับ แล้วก็ใครที่จะเข้า position อะไรเนี่ยก็ต้องดู indicator นะผมมองว่าดู indicator ดูราคาหรือดูเรียกว่าก็ต้องคำนวณต้องคิดกันมาก่อนแหละนะว่าเฮ้ยเราจะเข้าเพราะอะไรยังไงนะครับ แล้วก็จุดไหนที่เราควรจะยอมแพ้นะเพื่อนๆก็ต้องคิดแผนคิดอะไรกันมาก่อนนะครับ ซึ่งของผมเองนะผมคิดว่าตัวนี้ผมว่าจะซื้อเป็น spot นะครับ เพื่อเอามาลดค่าธรรมเนียมใน Binance อยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดเทรดใน Binance เนี่ยก็ตัวนี้ควรจะต้องมีนะครับ ก็เรียกว่าซื้อมาถือไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งนะว่ามันจะไปถึงไหนนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง ipitch Studio แล้วก็พวกกลุ่มในเครือนะ Everyday Trade PD Computer นะครับกันด้วยนะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม